Eso no ha salido como esperaba. ¡Qué carajo! Balón para Lorenzo Insigne. Le pega por Pirlo. Filtra el balón. Remata. ¡Gol!
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Lorenzo Insigne ครับโดยเจ้าตัวนะครับจะมากับ playstyle skill พิเศษอย่าง Momentum Dribbling นะตอนรีวิวเจ้าตัวคือพูดตรงๆนะผมไม่ได้เอาไปลง rank ลง rank บ้างแล้วก็เอาไปเล่นกับคนดูด้วยนะครับก็จะเป็นไฮไลท์ระหว่างลง rank แล้วก็ไฮไลท์ระหว่างอันนั้นด้วยนะครับก็บูทที่แนะนำใส่นะครับส่วนตัวผมใส่เป็นบูท ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Ball Kaling นะครับใช่ปะใช่ครับ Ball Kaling ก็คือบูทนี้นะครับเพื่อนๆนี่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 นะครับนี่นะครับเอาไปใส่กันได้แนวทางการอัพผมก็จะอัพแบบนี้เลยนะครับนี่3 4 7 9 13นะครับก็จะเน้นไปเรื่องความเร็ว kicking power ที่เพิ่มขึ้น balance ดีขึ้นนะครับความคล่องตัวลดลงหน่อยนะครับเอาไปใส่เรื่องความเร็วให้เร็วขึ้นจี๊ดขึ้นนะครับไปกับ skill อย่างโมเมนตัมได้ดีขึ้นนะ ก็เรามาดูค่าพลังด้านในนะเจ้าตัวจะมาในสไตล์ Progressive Winger ตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นปีกซ้ายนะแต่ส่วนตัวผมเอามาเล่น ADN แล้วก็ปีกซ้ายเป็นบางเกมสลับกันลงเนาะนะครับเป็นปีกริมเส้นที่มีส่วนสูงที่163ถือว่าเตี้ยนะครับอายุ30นะครับ เล่นให้ทีมชาติอิตาลีนะครับเล่นให้กับสโมสรถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น สโมสรของ แม็กทอมอะนาโปลีใช่ปะ นะครับ โอ้ก่อน boost 97ครับ boost แล้ว103มีค่าพลังเกมรุก84 ball control 96 dribbling 96การไปกับบอล94นะครับจะเด่นไปทางด้านการ ความคล่องตัวเนาะนะครับส่งสั้น83ครับส่งยาว80จบสกอร์81ลูกโค้ง85ลูกตั้งเตะ78นะ speed 93ครับ speed ต้น96ลูก kicking power 90นะครับ balance 95ความแข็งแกร่ง64 jump 6 56นะครับ stamina 90นะใช้2เท้า medium นะครับ skill ที่ได้มามี double touch ครับ flip flap ครับ skill Sole Control จะกลายเป็น double touch special เนาะ Momentum Dribbling ครับ skill chop นะครับ long range curler นะครับ long range shooting pinpoint crossing gamesmanship track back skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมนะครับสำหรับผมนะก็คือ skill อย่าง dribbling shot นะครับแล้วก็ใส่เป็นพวก skill อย่างแบบ skill move ที่เราถนัดนะครับแล้วก็ fighting spirit หรือใครลงตัวสำรองก็ super sub แต่ส่วนใหญ่คนน่าจะเล่นน้อยนะนอกจากจะเป็นพวกปั้นพึ่งปั้น ID แล้วก็ไม่มีนักเตะใช้จริงๆถึงจะเอาไปเล่นนะเพราะว่าเจ้าตัวจะเด่นไปทางด้านความคล่องตัวกับความเร็วนะเรื่องการจบสกอร์กับการจ่ายบอลอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มกันเลยดีกว่าว่าทางด้าน Insigne ตัวเนี้ยจะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหนสำหรับ epic ใหม่ตัวเนี้ยไป ชมกันเลยครับผ มมาเริ่มส่องฟอร์มอินซีเย่ครับช็อตแรกครับวิ่งสอดมาแล้วก็ใส่สกอร์ครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมลองเล่นแล้วก็ไม่ได้ชอบมากนักนะด้วยความที่มันไม่ได้ดูหลากหลายอ่ะคือมันเด่นไปแค่ความเร็วแล้วก็อาจจะเป็นความคล่องตัวผมชอบแบบตัวที่แบบเป็นปีกริมเส้นที่ครบเครื่องอ่ะตัดเข้าในคมๆได้เองแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าจ่ายให้เพื่อนได้นะแต่ไฮไลท์ที่ได้มาก็คือบางช็อตบางอะไรมันอาจจะแบบว่า มีเข้าทางด้วยนะครับแล้วก็ดูความคมมันไม่ได้คมขนาดนั้นอะคือแบบ ผมชอบเล่นแบบพวกแบบคือคมก็คมจ๋าไปเลยจ่ายก็จ่ายจ๋าไปเลยอะไรแบบนั้นมากกว่าแต่ถ้าใครแบบขาดปีกริมเส้นจริงๆอาจจะชอบก็ได้นะครับสำหรับอินซีเย่เนาะแต่ส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ชอบมากด้วยแหละนะครับแต่ถ้าใครเล่นข้อมือก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับนี่แล้วก็รูปร่างเล็กด้วยนะครับบางทีโดนกองหลังตัวใหญ่ชนก็อาจจะแบบว่า เสียเปรียบได้นะเนี่ยความคมมันไม่ได้คมขนาดนั้นนะครับ แต่ความเร็วความคล่องนี่คือยอมพี่แกจริงๆนะนี่ครับเปิดบอลอะไรก็ไม่ได้เชิงที่จะแม่นมากแล้วกันนะครับแต่ก็มีช็อตที่จะเปิดได้นะครับ เนี่ยงัดมาให้โคกงัดมาให้อะไรได้อยู่นะครับสำหรับใครที่ขาดปีกริมเส้นก็ที่ได้ไปก็ลองเอามาเล่นดูแล้วกันแต่ถ้าใครแบบว่าเปิดไม่ได้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ <laughs> หมายถึงแบบว่าไม่ได้เหมาเพื่อที่จะแบบได้มา3ตัวขนาดนั้นไม่ได้ลึกมากนะครับก็นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละกันที่ผมเปิดมาได้แล้วรู้สึกเฉยๆนะอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักหรือตัวใช้งานได้ระยะยาวขนาดนั้นแต่ก็เล่นหายแก้เบื่อได้ด้วยความที่เป็น epic ใหม่อ่ะเนาะทุกคนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับอินซีเย่ร่างนี้ส่วนตัวผมก็อาจจะไม่ได้ดูหวือหวานะแทบจะไม่ได้เอามาเล่นเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันได้แค่คล่องกับ เร็วอ่ะมันไม่ได้เร็วจี๊ดด้วยนะครับซึ่งถ้าไปเล่นตัวนี้ผมว่าไปเล่นตัวอย่างไอ้ตัวที่มันชื่อบราซิลมันชื่ออะไรวะเดนิสันหรืออะไรสักอย่างที่มันเร็วๆจี๊ดๆอ่ะตัวนั้นผมว่าเร็วคล่องกว่าด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าใครเป็นสายที่ชื่นชอบพี่แกอยู่แล้วอยากเล่นตำนานใหม่ๆก็สามารถเปิดตามล่ามาใช้งานได้แต่ว่าถ้าให้ดีก็ไม่ค่อยแนะนำนะเล่นตัวนี้ผมว่าเล่นแบบพวกเนมาหรือว่าฮาซาโมเมนตัมร่างเก่าหรืออะไรพวกนี้ดีกว่ารู้สึกว่ามีประโยชน์กว่าไม่ว่าจะเป็นการตัดเข้าในยิงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าชอบจริงๆเป็นสายคล่องๆเลี้ยงเร็วๆจ๋าๆผมเป็นคนที่ตอบสนองต่ออนาล็อกอะไรอย่างเงี้ยน้องๆหนูๆก็เปิดตามล่ามาใช้งานได้แต่ส่วนใหญ่คนก็ไม่ได้คาดหวังหรือว่าอยากได้มาขนาดนั้นนะครับก็ขอตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณ 7.5 ถึง 8 เต็ม 10 นะอาจจะไม่ดูหวือหวาแต่ก็เล่นแก้ขัดได้สำหรับใครที่แบบเพิ่งปั้น ID แต่ในอนาคตผมบอกเลยว่าไม่ได้เป็นตัวหลักยาวๆของคุณแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์ครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยนะเจอกันใหม่นะจ๊ะครับผมนะเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายครับขอบคุณครับผม